สุนาตุเมพันเตสังโฆ มหัชฌาสโยจะเทจวโรจะมหิสโรจะอายัสสมโตติสารัสสอุปสัมปดาเปคา อนุสิทธาเตมยายดิสังคัสสะปะตะกลัง มหัชฌาสโยจะเทจวโรจะมหิสโรจะอากัจเชยุงอากัจฉาทา กราบลงพร้อมกันครับ กล่าวคำขออุปสมบทพร้อมกันตั้งคำพันเตหนึ่งสองสาม
สังฆัมพันเต อุปสัมปดังยาจามะอุลุมปตุโนพันเตสังโฆ อนุกัมปังอุปาดายะทุติยัมปิ
พันเตสังฆัง
อุปสัมปดังยาจามะอุลุมปตุโนพันเตสังโฆอนุกัมปังอุปาดายะตติ
ยัมปิพันเต
สังฆังอุปสัมปดังยาจามะอุลุมปตุโนพันเตสังโฆอนุกัมปังอุปาดายะ
กราบลงพร้อมกันครับ
อิดานิโคพันเตอายัญจะมหชาสโย นามาสัมเนโรอายัญจะเตชะวโรนามาสัมเนโรอายัญจะมหิสโรนามาสัมเนโรมะมะอุปสัมปดาเปกขาอุปสัมปดังอากังขมานาสังฆังยาจันติอหังสบมิมังสังฆังอาเชสามิสาธุปันเตสโปยังสังโฆ อิมันจะมหชาสยังนามาสัมเนรังอิมันจะเตชะวรังนามาสัมเนรังอิมันจะมหิสรังนามาสัมเนรังอันตรายิเกตัมเมปุจิตวาตถะปตกันตตังยิตวายติจตุเตนะกเมนะอกุเปนะทารณเกนะอุปสัมปาเดมาติกัมมสนิตานังกโรตุ
สาธุ สุนาตุเมภันเตสังโฆ อายัญจะมหัชฌาสโย อายัญจะเตชวโร อายัญจะมหิสโร อายัสสมะโตติสารัสอุปสัมปดาเปคา ยดิสังคัสสะปะตะกลังอาหังมหัชฌาสยัญจะเตจวรัญจะมหิสรัญจะ อันตรายิเกธัมเมปุชยัง รูปที่สองรูปที่สามนั่งพับเพียบลงก่อน นั่งพับเพียบลง สุนาสิมหัชฌาสยะอายันเตสัจจกาโลภูตกาโลยังจาตังตังปุจฉามิสันตังอธิติวัตบังอสันตังนาทิติวัตบังสันติเต เอวรูปาอาบาทา กุฏทังตอบนัตถิปันเต
นัตถิพันเต
งันโน
นัตถิพันเต
กิลาโส
นัตถิพันเต
โสโส
นัตถิพันเต
อาปมาโร
นัตถิพันเต
มนุสโสสิ
อามะพันเต
ปุริโสสิ
อามะพันเต
ภุชิตโสสิ
อามะพันเต
อนัโนสิ
อามะพันเต
นาสิราชภัโต
อามะพันเต
อนุญญาโตสิมาตาปิตุหิ
อามะพันเต
ปริปุณณวีสติวัสโสสิ
อามะพันเต
ปริปุณนันเตปัจจจีวรัง
อามะพันเต
กินนาโมสิ ตอบอาหัง
อาดั สมา
ตอบอาหังพันเต
นาม อหังพันเต
มหัชชาสโย
มาทาสโย
นามะ
นามะ
โกนามะเตอุปชายโย
อุปชาโยเมเพพันเตอายัสมาติสาโลนามะ
นั่งพับเพียบลงรูปที่สองคุกเข่าขึ้น สุนาสิเตชวระอายันเตสัจจกาโลภูตกาโลยังชาตังตังปุจฉามิสันตังอธิติวัตบังอาสันตังนาทิติวัตบังสันติเตเอวรูปาอาบาทา กุฏทัง
นัตถิพันเต
กันโด
นัตถิพันเต
กิลาโส
นัตถิพันเต
โสโส
นัตถิพันเต
อปมาโร
นัตถิพันเต
มนุโสสิ
อามะพันเต
ปุริโสสิ
อามะพันเต
ภุชิโสสิ
อามะพันเต
อนะโนสิ
อามะพันเต
นาสิราชภโต
อามะพันเต
อนุญญาโตสิมาตาปิตุหิ
อามะพันเต
ปริปุณณวีสติวัสโสสิ
อามะพันเต
ปริปุณนันเตปตาจีวรัง
อามะพันเต
กินนาโมสิ
อะหังพันเตเตชวโรนามะ
โกนามเตอุปัชฌายโย
อุปชายโยเมพันเตอายสมาติสาโรนามะ
นั่งพับเพียบลง สุนาสิมหิสระอายันเตสัจจกาโลภูตกาโลยังชาตังตังปุจฉามิสันตังอธิติวัตบังอาสันตังนาทิติวัตบังสันติเต เอวรูปาอาบาทา กุฏทัง
นัตถิภันเต
กันโร
นัตถิภันเต
กิลาโส
นัตถิภันเต
โสโส
นัตถิภันเต
อาปมาโร
นัตถิภันเต
มนุโสสิ
อามะภันเต
ปุริโสสิ
อามะภันเต
ภุชิโสสิ
อามะภันเต
อนันโนสิ
อามะภันเต
นาสิราชภโต
อามะภันเต
อนุญญาตุสิมาตาปิตุหิ
อามะภันเต
ปริปุณณเวสติวัสโสสิ
อามะภันเต
ปริปุณนันเตปตาจีวรัง
อามะภันเต
กินนาโมสิ
อหังภันเต มหิสโรนามะ
โกนามเตอุปัชฌายโย
อุปชาโยเมภันเตอายตมาติสาโลนามะ
ทั้งหมดคุกเข่าขึ้น สุนาตุเมพันเตสังโฆ อายัญจามหัชชาสโย อายัญจเตชวโร อายัญจมหิสโร อายัสสมโตติสารัสอุปสัมปดาเปคา ปริสุทธาอันตรายิเกหิธัมเมหิ ปริปุณ ปริปุณมิเมสังปัตตาจีวรังมหัตถาสโยจะเตจวโรจะมหิสโรจะสังฆังอุปสัมปดังยาจันติอายัสมตาติสาเรนะอุปชาเยนะ ยะดิสังฆสปะทะคลังสังโฆ มหัชฌาสยัญจะเตจวรัญจะมหิสรัญจะอุปสัมปาเดยะอายัสมตาติสาเรนะอุปชาเยนะเอสาญติ สุนาตุเมพันเตสังโฆ อายัญจะมหัชฌาสโย อายัญจะเตจวโร อายัญจะมหิสโร อายัสมโตติสารัสอุปสัมปดาเปคา ปริสุทธาอันตรายิเกหิธัมเมหิปริปุณณมิเมสังปัตตจีวรังมหาชาสโยจะเตจวโรจะมหิสโรจะสังฆังอุปสัมปดังยาจันติอายัสมตาติสาเรนะอุปชาเยนะ สังโฆ มหาชาสยัญจะเตชวรัญจะมหิสรัญจะอุปสัมปาเดติอายัสมตาติสาเรนะอุปชาเยนะ ยัสสายัสมโตขมติมหาชาสยัสสะ มหาชาสยัสสะจาเตจวรัสสะจามหิสรัสสะจาอุปสัมปทาอายัสมตาติสาเรนะอุปชาเยนะโสทุนหัสสะยัสสนะขมติโสภาเสยาดุติยัมปิเอตมะทังวดามิสุนาตุเมพันเตสังโฆ อายัญจะมหัชฌาสโย อายัญจะเตชวโร อายัญจะมหิสโร อายัสมโตติสารัสสะอุปสัมปดาเปคาปริสุทธาอันตรายิเกหิธัมเมหิปริปุณณมิเมสังปัตตจีวรังมหาชาสโยจะเตจวโรจะมหิสโรจะสังฆังอุปสัมปดังยาจันติอายัสมตาติสาเรนะอุปชาเยนะ สังโฆ มหัชฌาสยัญจะเตจวรัญจะมหิสรัญจะอุปสัมปาเดติอายัสสมตาติสาเรนะอุปชาเยนะ ยัสสายัสสมโตขมติมหัชฌาสยัสสจะเตจวรัสจะมหิสรัสจะอุปสัมปดาอายัสสมตาติสาเรนะอุปชาเยนะ โสทุนหัสสะยัสสนะขมติโสภาเสยะตติยัมปิเอตมะทังวดามิ สุนาตุเมพันเตสังโฆ อายัญจะมหัชฌาสโย อายัญจะเตจวโร อายัญจะมหิสโร อายัสสมโตติสารัสสะอุปสัมปดาเปคา ปริสุทธาอันตรายิเกหิธัมเมหิปริปุณณมิเมสังปตาจีวรังมหาชาสโยจะเตจวโรจะมหิสโรจะสังฆังอุปสัมปดังยาจันติอายัสสมตาติสาเรนะอุปชาเยนะสังโฆ มหาชาสยัญจะเตจวรัญจะมหิสรัญจะอุปสัมปาเดติอายัสสมตาติสาเรนะอุปชาเยนะ ยัสสายัสสมโตขมติมหาชาสยัสสจะเตจวรัสสจะมหิสรัสสจะอุปสัมปดาอายัสสมตาติสาเรนะอุปชาเยนะ โสตุนหัสสะยัสสนะขมติโสภาเสยาอุปสัมปันนาสังเคนะมหาชาสโยจะเตจวโรจะมหิสโรจะอายัสสมตาติสาเรนะอุปชาเยนะขมติสังคัสสะตัสมาตุนหิเอวะเมตังทารยามิ เอาบาตรออกจากบาตัวเอง เอาปลดบาตรออก ระวังไว้ด้านหลังข้างหลัง ข้างหลัง
ว่าของแห้งไงหูมือ ครับ
กราบลงพร้อมกันครับ
จะได้เอิ้นเพิ่นมาเด้อ
อี ผมแบบผมบ่ได้คุยกันโทรมาอยู่บ่ได้รับ เป็นไข้อยู่
อ่ะไปไปนั่ง
อ่าเอาบาตร ถอยหลังออกไปเอาบาตร ตัวเองไปด้วยไปนั่ง นั่งที่อาสนะที่จัดไว้
อ้าวนาคสุดสองมาเด้อเน้นสุดสอง
เพื่อนรับบ่
นั่งตัวข้างหลัง
ไม่ไม่
มาเมียมาเมีย
เอาให้กันถือมากันหลวงพ่อหลวงพ่อมา
มหาลาภ
มีหมองก้อน เออ
มหาลาภ ธรรมบูชโย
สอง หนึ่ง
ขอไปข้างเขาไปเลยว่าต้อง
สองไปเลยไปเลยไม่ต้องมุน
ห่วง
ไปหนึ่ง เตี้ย สอง
อีกอันนึงปูเอาอาสนะข้างหลังอ่ะ
ก็กันปูก็กันบาดบ้างบาดบ้างหูใกล้ๆกันไม่ใกล้ไม่ใกล้กัน
เอาแขนซ้ายมา
อะไรอะไร
แขนซ้ายสอดเข้า เออ
กินปลาถูกว่า
บ้านขอนิสัย
เออ
บ้านขอนิสัย
นี่นี่มันดึงมันยิบนี่
ไม้ก่อนนะ ถือดอกไม้เร็ว
ส่งต่อต่อต่อกันไป
ถือดอกไม้ไป
แล้วเลื่อนไหมพี่ดึงเลื่อนไหม
ส่งต่อต่อกันไป
อ่า ถือพานดอกไม้ขึ้น อ่ารูปแรกก็ไปถวาย
ดึง ดึงได้ดึงของเรา
เออ
อะไรไม่ถึงแต่ผมพูดดึงแล้ว
เตรียมสู่เอากราบพร้อมลงพร้อมกันกราบ
เดี๋ยวข้างหลังมาด้วย ดึงไปแล้ว
กล่าวคำขอนิสัยพร้อมกันหนึ่งสองสาม
อะหังพันเตนิสยังยาจามิทุติยัมปิอะหังพันเตนิสยังยาจามิตติยัมปิอะหังพันเตนิสยังยาจามิ อุปชาโยเมพันเตโหหิอุปชาโยเมพันเตโหหิอุปชาโยเมพันเตโหหิ
โอปายิกัง
สาธุพันเต
ปฏิรูปัง
สาธุพันเต
ปาสาริเกนะสัมปาเดหิ
สาธุพันเต ตะเกดานิเทโร ไมหังพาโลอหัมปิเทระสะพาโลอัจฉตะเคดานิเทโรไมหังพาโลอหัมปิเทระสะพาโลอัจฉตะเคดานิเทโรไมหังพาโลอหัมปิเทระสะพาโล
กราบลงพร้อมกันกราบ
บัดนี้พระสงฆ์จะทำการอุปสมบทกรรมคือการประกาศกันและกัน ยกตัวเธอขึ้นเป็นอุปสัมบันภิกษุในพระพุทธศาสนาในกรรมวาจาเบื้องต้นนั้นจะต้องออกชื่อผู้อุปสมบทด้วยจะต้องออกชื่อพระอุปัชฌายะด้วยเมื่อท่านถามว่ากินาโมสิเธอชื่ออะไรพึงหมายตัวตัวเองและบอกกับท่านว่ารูปที่หนึ่งพึงหมายตัวตัวเองและบอกกับท่านว่าอาคังพันเต มาฆาลาโภนามะข้าพเจ้าชื่อว่ามหาลาภะรูปที่สองเมื่อท่านถามว่ากินาโมสิเธอชื่ออะไรพึงหมายตัวเธอเองและบอกกับท่านว่าอาคังพันเต ธรรมกุสโลนามะข้าพเจ้าชื่อว่าธรรมกุศละ รูปที่สามเมื่อท่านถามว่ากินาโมสิเธอชื่ออะไรพึงหมายตัวเธอเองและบอกกับท่านว่าอาคังพันเต ศีลวัตโทนามะข้าพเจ้าชื่อว่าศีลวัฏฐะ เมื่อท่านถามถึงอุปชายะว่าโกนามะเตอุปชายโยอุปชายะของเธอชื่ออะไรพึงหมายตัวเราเองและบอกกับท่านว่าอุปชายโยเมพันเตไอสมาติสาโรนามะอุปชายะของข้าพเจ้าชื่อว่าติสาระเมื่อท่านถามบอกว่าจีวรสมณะบริขารที่สวมอยู่ในกายว่าสิ่งนี้ชื่อนี้สิ่งนี้ชื่อนี้ด้วยมคธภาษาก็จงรับว่าอามะพันเตอามะพันเต แล้วจดจำชื่อนั้นๆไปไว้ใช้อธิษฐานกิจในพระบวรพุทธศาสนาต่อไป
ขยับเข้ามาขยับมา ด้านข้างมานี่ ด้านข้างมาหาอาจารย์ อ่า ด้านไหนก็ อายันเตปะโต
อายันเตปัตโต
อามะพันเต
อามะพันเต
อะยังสังฆา
อายังสังฆาติ
อามะพันเต
อะยังอุตราสังโฆ
อะยังอุตราสังโฆ
อามะพันเต
อายังอันตรวาสโก
อะยังอันตระวาสโก
อามะพันเต
กัจจามุมหิโอกาเสติทาหิ
กัจฉาอามุหิโอกาเสติทาหิอ่ะผู้เขาถอยหลัง นั่นหน่อยไปนั่งขาหลังตรงเลย ชุดพุ่มพื้นมันลุกขึ้นเด้อ ยาวไปลงบันได อะยันเตปะโต
อายันเตปัตโต
อามะ ภันเต
อะยังสังฆาติ
อะยังสังฆาติ
อามะ ภันเต
อะยังอุตราสังโฆ
อะยังอุตราสังโฆ
อามะ ภันเต
อะยังอันตรวาสโก
อะยังอันตรวาสโก
อามะ ภันเต
กัจฉาอามุหิโอกาเสติทาหิถอยหลังถอยหลัง
กัจจามุหิโอกาเสติทาหิ
อะยันเตปะโต
อามะ ภันเต
อะยังสังฆาติ
อะยังสังฆาติ
อามะ ภันเต
อะยังอุตราสังโฆ
อามะ ภันเต
อะยังอันตรวาสโก
อามะ ภันเต
กัจฉาอามุหิโอกาเสติทาหิอ่าพวกเราถอยหลังเอามือไปด้วย
กัจจามุหิโอกาเสติทาหิ
สุดผมผืนนี้เราขึ้น สุนาตุเมพันเตสังโฆ มหาลาโภจะธัมมกุสโลจะศีลวัโทจะอายัสสมโตติสารัสสอุปสัมปดาเปคา ยะดิสังคัสสะปะทะกัลลังอาหังมหาลาพันจะธัมมกุสลัญจะศีลวัฏันจะ อนุสาเสยัง
นี่เดี๋ยวว่า